เอาหนะพี่น้องเปิดภาพมาก,กา่บาบพพรกา่ามาอยู่ที่เรือนของน้องตุยน้องมุ้ยอีกแล้วเนาะส่งสําหรับคลิปนี้กันนี่แหละนะพี่น้องได้ซื้อตะปูมาให้สร้างเนาะตะปูลังหนึ่งกับสองโลนะุ่พี่น้องตะปูบพอเนะาะพาทุ่ง่มาบบนี้ก็ถือว่าเพิ่นใส่ผ้าได้เบื้องหนึ่งนะุพี่นอ้องเวลาใส่ผ้าแล้วก็ถือว่า สวยงามเลยทีเดียวตอนนี้เพิ่นกะกำลังจะเห็ดท้าบ,บันดงบันไดเนาะเสื่งตีนบันไดกะทีประมาณซาวเซน,เซนเสิบห้าเซนหมอดาเนาะเสืองลายคนกะว่าบันไดคือเห็ดตรงแบบนี้เนาะเสงกะ ก็คือตรงก็โอเคอยู่นะพี่น้อง <c oughs> เพราะว่าเวลามาแต่พุ่นเนาะมาแต่พุ่นแล้วก็ขึ้นเลยอันใดขึ่น <c oughs> โอเคจบ้อยเลา สึ่งม้วนก่อนก็ควานก็ได้ซื้อปูนไม่เปิดาไปองปูนถ้าหนามันแข็งบได้เนาะทีแรกว่าที่ใส่ปูนแต่มันแข็งมันได้ก็เป็นทองหางมัว่าลนหนาเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปด้าอตัวนี้เป็น

บนอุลาอยู่เบ้นบนต่างยังนิ่หนึ่งดัวไหมูบ้างก็ได้เครื่องเดียวเนาะเครื่องเดียวตัวนี้ครับพี่น้อง ยังวัวแล้วง่ายดอกเนาะกับประมาณสิบมือเปล่าเลยเนาะสิบหามือเปล่าเลยเบิกทรงเลยประมาณกลางตีว่าสิบมืออันนี้สามมือหรือเ่เห็ุตัวนี้สองมือสองมือนี่เรืงเจ้านี่ก็เจ้าท้าแต่ว่าตัวนั้นเอาเอาเอาซิ่งปิดเอาเปล่า พิสูจน์เรอบอกแล้โเต็งมาทับก็เป็นข่าวเลยมันมันชิงตัวตับขื่อนะครับนังเรือแต่เพราะเราว่าบันไดสองแผ่นทังด้านหลังก็ยังเรือน้อยนึงแต่พวกหัวแป้นปูสิพอเอ้ยแป้นอนา แอนแอสิพอรหรือบ่เนาไป้องท่านีน้ก็ได้หน่อยนึงเนะเาะเด้เนา่น้องงามเเด้แบน้คือว่าโอเคละ่ะเพื่อนท่าตะปูเราะี่นลองฮะอืมอืมมันจังไงยังี่ ตะปูเป็นได้พ่อบ่บว่านี่คิดว่าย่งาแแยง,งแ,ตตาแต่ตะปูแปะแล้วยังชิบุพอชิบุแล้วตีตาเลือ่อๆแต่ตะปูอันตอกฟ้าได้ใช่ตะปูฮกป่ปม่พอแล้วน่าจะพออ่อบ่น่าจะพออ่อตัวนี้การเอาเลือเลือเป็นปูได้ยังพอเหรอไม่ไหแต่ว่าแป้นแอมนี่ม่งหวังชิพอ่อเลยบ่เนาะ ปด่กันมาเอหามา,มา,มากนเลยนี่เื่มกันโลชองโลพอียีตาทั้งาเวกมาอนบิปรูิปก็ยังเออยังตัวบนมุ้งบนใดน,นียเอาต่เชื่อจกนไดเดี๋ยวมือหนาซื้อมาใหม่อีกเอ,อพอแต่พอนกันยังคีดซ<า>ื้อพวกบานผับ <ป>ก,ก้อนป,ประตูแลกาอันห้อยตัวดัดที่ซื้อมาอีกเลยพี่ตง <ปก S 1> หง่องหลอกห่องแหลกอะไรเนาะจึงอะไรคน้นกขาวาติบันไดนะพี่ตงซึ่งกา ขึ้นทั้งตรงก็โอเคนะพี่น้องกักางามเหมือนกันพอเพิ่นสิเฮ็ดอันน่าเหตุมงลังบันไดลงมาอีกเด้อ่าทางข้างก็ทางงามทางงามทางนี้กันงามเหมือนกันเนาะเราขเชื่อซาเเตอ

ซึ่งมีหล,ลายๆคนนะพี่น้องหรือว่าผู้ใจดีเนี่ยนำมาบอกว่าถ้าเฮือตัวนี้แล้วหยุกเพื่อนตัวนี้มาประสิทธิ์และเผื่อเห็ดเฮื่อครัวเพื่อมาย่อ,อ,อมมาน,นี่แต่การพังเบิ่งงนะพี่น้องว่าสิมีเงินจ้างเพื่อย่อมมาน,นี่บอยมาประสิทธิ์ตัวนี้เนาะเฮื่อนเก่าของเพือ่อนะ แร้วอค้างนร่างกายแล้วแขงรองแต่ร่างบนพ้นนีอื่นไ่าจะแร้อคราบนั่แต่แอ้พารับบันไดเนาะบันไดนี่กับอื่นก็นสุอ,อ,อ,อยิงไปแล้วอตอนใะส่ไม้ที่แปดเลยอาเนาะฮะตอนเอาไม้แปดไปขูเลยนะเนะาะเศร้าเนาะตัวไรเนาะเศร้าเศร้า าวตัรนบ่แม่นบ่าอ้อมมสิแถับสองสองเลยสองอนเดือนสองนะตัวนี้บ่แม่นนี่ตัวนี้ชาสูงโอบัจหรือตปูวันนี้แม่นแล้วก็ใส่สาอ้ไมสิปว่าใส่ไปใส่รักสสตัง้ได้นะสาธิต่สาธหามุงหโม ห้ามันอยู่บางนี่บ่มอยู่มางนี่มึงอยู่แลตัวนี้ได้เถอะตัวนี้มันติ่งติ่งอันนี้คือคือโค้งราคาโค้งราคโค้งราคา้ง้อันบุงอันกซี่ฮะตัไม้องไม่ต้อง tôm như vậy cái gì vậy sau này sao tôi sao mày. hết sau này. Song ừ. sau này. luôn ừ. sau này. Song sau này. Song yeah. sau ừ. à... này. Song sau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  này. Song này. Song sau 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 này. này. sau บ่าตังดินก็ได้ตังดินก็ได้ตังนินเอกระเทมอะไรกันนะตังหนึ่งมันสิบจอบอมันใส่นี่ดีกว่าลองเบิง์ท่ามันโอเคกับใส่นี่ก็ได้กันว่ากันเ่าเต้องเอาเซตเช่นเนาะเอาเซตนี้กับมอนเซตกับกันเนียนเนาะเนียนบบ

หลายค้นก็ว่าบวง้ามเห็ดไปสิเนาะพี่น้องจริงมันก็งามในในแบบของของมันเนาะบางค้นแบบแกฆ่าแบบเขตแทนี้แบบเขานิยมแบบว่ายังเกาะสามผักแต่ไปสิประพอนว่ามันทันสมัยกว่ามันเลยนะมอ่าหลุมเลยนะพังปูนเลยบอกมมันจะแน่นเลยมันจะง้ามไปอีกแบบบนเฮาอันขึ้นไปแต่พี่แต่ว่า เอ็มพาก่อนเนาะได้ๆๆไ่ได้บ่ได้คุยเลยพี่น right sí> ้องเลยเพราะว่าใช่คยอย่าคิดเพราะว่ามันมันมันเขาเอื่อนว่ามันได้จ่อนะพี่ถ้าเฮือนสูงมแล้วคือเฮือนน้องเบยจะคุ้ยหยุกหยุกถึงกระเพื่อไงตอนนี้กำลังเอ็มทีละเล็กทีละน้อย กังกระสีอาโลซินกับเรือองแผ่นเสียใส่บันไดอะไรนะพี่ตงใส่บันไดลงส่วน <Yeah. S 1> น้องตุ้ยกับเป็นไข่ใ <Yeah. S 1> นเพืองยังบวชเอาอยู่ <Yeah. S 1> เพิ่นก็กินและหลอกยาเนาะ <Yeah. S 1> แต่กะโ <Yeah. S 1> oh, อ,อ้ยย <Yeah. S 1> ัง,งบชวชเอา หอยลืมให้เจ้าแล่แล่นไฮเตอร์เจ้ากรแล่นบ่ตัวนี้ได้มันเป็นเหลี่ยมอย่าให้แล่นน้ำแหล่นได้เนี่ยเปิดพมเนาะเจ้าใหม่เยาะบอสข้าแม่นเจ้ามีอนาคต เจาะก่อนจะกตอกโอเคเจาะกรรสานี้นะเฉะี่อันนี้ไปตอกมาจากแต้ไม่แข็งคิดว่าจะเปนแต่จะตัวน้ำแตก็ล้วแน้ำนี่ะสากอืมว่ากระเม็ดกะสากเสียไปจะไอะไรแล้วเสียนี่เลาะห์น้ำแลกปร่เพณได้งาปลาเลรนบ่ยันเล็กน่อยปลาเครันเ้ิ่นดู เราละแมตตัวนี้เแมตสออันจัาที่หนึ่งูว่าคีดดูว่าจเล้ยงเหมือนว่าอยู่แล้วไม่ใ่อยากหลอนม้ไปซื้อมาไหมเหรอโอ้โาเวลาชิแหเหอเกิเป็นแล้วก็รูอีสากได้เออมันแม้นต้องมีฉากแหละแม่ล่ะถ้าจะเห็นนยนงแข่ อื่นจะไปซื้อมาเด้อเดเดนี็นถ้าผมมีชากระบอยากตรงก็ว่าเลเนาะก็ต้องเป็นชาเป็นจังเ็เม็ดสอันแต่เหท่ารเบอันนึงเดเท่านแก้วอันนึงสอันมาบอกยันจะเก็บบอกจะบริเก็บไปนบ ขอหได้ควยแล้วพี่น้องเพราะว่าส่วงมันจอดีแน่นดีพี่น้องบอกมบอกนี่อันเท่าไรอันละห้าแสนบดเพี่น้องอันนี้นะ สองอันนี้ล้านหนึ่งแพงย้อนอย่างเน,นงาะแพงย้อนเขานน้ากึ่งอันนี้บอกบอกว่าเขาซื้อกันใหม่นี่เบรอไม่ยังจะไม่แดงบอกคือไมาดูอ่ะไม่ดไมไดแดงเนาะแพงเด่อัลลาห์เศษไม่จำนี่นะพี่น้นองนี่หน,าน,านาปปป้าหนาเท่าไรหนาซิบอันละห์เศษว่าสองอันนี้ล้านหนึ่ง ลูกติ่งกอันละาวเจ็ดพันลูกติงก่งดลูกติ่งเลยน้อยอยังยงง<ฮ>องขถึบ่ลูกติ่งกันนะพี่น้ยเรหลอดหว่าเลอหอซากหเอ้าเจร์ห่าอประหลาดเแต่ละเม็ดกระเซียซา,ากกระเซีย อะจะเข้าไปเทมอยูช่ยเขาเห็ดกันได่เนี่ยบอ่อมมายา <จะ S 2> ชุมเจ้าน่อยอไปอย่าชุมเจ้าลืมบอ่อว่าจะอขึ้นอยู่ทางก็ไม่ได้ขึ้นนะาฉากนะ,ะนนอยาเด็กนายข้าไปกน้อยก็ยรถึงนอฟิง สบายดีไงเป็นยังได้นองตุยคือนอนอ่องหลองแองแหลงโยนอนจะเป็นไรว่าสบายไข่ก็มันดีละเป็น,นได้ละดีแล้วจักน้ำคาวเคายัางนอนก็เ <c oughs> ห็นในะซ่องบาส,าสัญญาซบแหลมแฉมอยนี่ฮะสาวมุย้ยสาวยังสาวตุย อบอสเนี่ยจะเอาไปชักหักว่าดีแะ้วกันด้โอ้เห้นจ่อยลงกว่าเก่าจากว่ามียังบางสิ่งบางอย่างบอ,อยากเขาก็ไม่ได้เชียง,บ,<อ>งบังเขาก็ไม่ลองบึงดูเพราะว่าเขตบ้านเจ้านี่อยากแนวนี้รถได้บอสรู้ว่าจงได้ <laughs> เคยเห็นจอยลงก็เก่าได้ทางน้องตุยเนาะใช่อ่บูมีชีวงชีวาอะไย่างเลยบ้าเขาหักบ่เกลีปากเขาเผื่อเขากลิปากกับเขาบ่ได้เป็นแบบนี้หมายถึงบอยว่าวเราโรยเลยบ่ยดอยเป็นชีเว้าอ่างนั้งแหละเผื่อกระยู่แต่เพิ่นบ่น้องตุยชุบนางไม่รับผิดกัน เาชเผ็ดกันเรื่องไรอะนะเผ็ดกันหยาดปืมโอ้หยาดปืมกันเออหยาดปืมกันบ่พอฉันบอกซื้อตอนนำมงินโลนึงนะข่าวกับพอเราทานเฮือนเป็นนัอย่างไรฮะเออหยาดปืมกันห้กันเล็กๆนอนเนาะเดรนได้ไม่ทถาเพื่อนสิแล้วได้แน่น ใส่ผ้าแล้วก็ะที่ว่าดูดีขึ้นเนอกงามขึ้นจะได้งามแน่นอนเอาสีเลดฮันเล่อเอาสีเลดฮันเอาสีแบบใดยายสีแบบเลดนี่แหละมันตอบกันหล่นสีเลดก็ต้องเป็นสีเหลื่อมบ้านเฮาเอินอ้าสีเหลื่อมอะไรแต่บางหัวสีมีงบธาสีหรือบ่เดดยยายแต่บางหัวสีมีงบธาสีหรือบ่เฮือนนองตุยหน้า เดี๋ยวเขาต้องไปคิดไล่อีกทีก่อนค่ะให้ท่าเลยแม่แล้วใจก็ยังห้ท่าแหละมันจังทนเนาะยท่านี่เอาเป็นสีสีแดงบ่หรือสียังเอาสีแบบสีเหล็กอะไรเอาแบบสีโครังคาน่ะปากแพงบ่มันจะเข้ากันอ่ำลำแล้วเนาะมันจะเป็นสีอ่ำลำสีเขียวเสนเอิยวสีฟ้า สีฟ้าบอสีเขียวอเอาสีเขียวดยอยเอาสีเขียวนั่นแหละมันจะง,งามลังคากับสีเขียวดอยฟ้ากับสีเขียวดอยบพพ้องก็ต้องไปคิดไล่เงินบุกอีกทีว่าเงินทางไอเพลทเรือเท่าใดเนานะหลังจากจบนี่แหละกระสี่เห็ดลถ้าว่าเรือประมาณพอสีจ้างกระสร้างกาสีได้เห็ด,ดถ้าว่าบาพพอก็อาจจะได้บออาจจะบ่ได้เห็ด <No. S 2> อาจจะเรือเล็กหน่อยก็อาจจะแบบสื่อของขึ้นบ้านหม่ก็เป็นไปได้นะพี่น้องอ oh. อ่าก่เดี๋ยวชิไปคิดไหลทั้งเงินทั้งไอเพีททีก่อนอ๋อ oh. เพราะว่าีช่ชื่อพวกลูกเบาะลูกบิดมาอีกไอโมเมน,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 มนลูกบิดก่อนประตูมือจับมาเล้ <No. S 2> พี่น้องเล้ว <No. S 2> ส่กะได้เพราะเขาต้องเสริมเข้าเรือ่อยด้เพี่นออ้องไอ้มเมนต์ชื่อว่าจบเทนี้เนาะก็บูมบูมลก่อนกะทั้งส้างคนไปเอาปูนเพราะกระจายให้เพื่อนแล้วปูนก็ยัง ทานน้ำมันน้อดิกระปุงกระปูน้อโมเมนน้อยโมเมนชิวะแล้วมันมาได้แล้วเนี่ยมาแล้วเราแต่มันไก่ยังแล้วละตีประจําสิบห้าวันบ่ฮอดแล้วเจ้าว่าบ่บ่ฮอดบะบังเขาเห็ดเมื่อนี้ยละขอแอบเมื่อนี้ยละน้ำขอไม่ได้ชาซีให้งามเลยอ๋อขอให้อันนั้นแล้วขอให้ชาซีค่ะ ทำมาทาบ้บงงามเลยหรอโบงงามแนี่ยละไกัมันมันจะมันจะเป็นทุยเวลามันถือฝนเนาะอ่าอ่ามันจะมันถือแดดถือฝนแล้วมันจะไม่จะเหี่ยวมันมอกมันเป็นอะไรมันเป็นคือชาญกลิ่นนะอ่าอ่าบวทนเนาะมันบวทนแดดบวทนฝนอยากทาเลยนะพี่น้องกะเรื่องเรื่องทาสีนี่กะค่าสร้างกัต่างหากอีกได้ยนู่นค่าสีกัต่างหากอีกได้พี่น้องเออ ขาลูกเก <S <S าะลูกไอกขาแปลงขาทินนุ่งทินเนอร์เอกก็ ok กลายล้านน้องพี่น้อง<ด>ลายล้านเก็ลายคือเฮือนไอ้แก้วนะ่ะสัง่งเพิ่นท่านะ<ด>ลาน้านฮะเฮือนหลังเพิ่นโบยใหญ่ขาดชีทั้งหากอันนี้ก็โย่ล้านหานเพิ่นบนโเฮ็ดเล่นย่าอนซองหาซาม่นโบเละคิดว,ว่ากุกเสาก็สีท่าน,าาน,านี่ทากันพวกพวกสมมติว่ามีงบเ<ด>นาะพี่น้อง ทาสททีกันปวกแล้วก็อันนี้ก็สิเป็นสีหนึ่งตรงอันนี้ก็ขอบเส้นพาสีขาวเนาะลูกติ่งอาจจะเป็นสีหนึงอีกได้หนิเฮ<ล>นะือนนะย่างย่างย่างบ่ได้สามสีมันจะงาม<ล>สามสีสีเฮือน เชาหเอาสีแดงก็ได้แล้วกัเชานะต้องสีแดงแถวนี้<ด>นิยมกันเนาะส<ด>ีแดงสีอีกยังแบบกันมอดกันปวกกันนี่แหละกันพวกนี้มาลงมาแรงขึ้นจากด,ดินลอยมาซาปะพรอนี่ยอย่ยังได้ชี้ขาวพวูดเลยนในเฮือนของปลพรนะสมุนวาสมุนวา,วาปลพรณตั้งเฮือนเนี่ยปลพรอจะเห็ดไปชี้ขาวได้ยายชี้ขาวก็เอาเพาะอันนี้ค่อย<ด>อย,อยมกัก<ด>ชีขาว เหตุผลที่บ่อพรมักสีขาวเพราะยังพ่อมันจะทอนแสง <โด S 1> มันจะบกเก็บความฮอ่ไม่ชีขาวเป็นสีอย่างที่แบบบ่อ้อนเวลาถึกแดดเวลาไปบายกลางแจ้งนี่จะเย็นจุจย๋ยๆถ้าเป็นสีแดงสีดำน่ะฮอนวุ้ยฮอนเ <โด S 1> ลยอ๋อเอาสีขาวก็เอาลูกเลยบอแล้ว,วบอกเพื่อนเฮือน,อนอบ่อพรชมวนสนีตั้งเฮือนนี่คือกั้นเลยนะคือเทือนบ่อพรนในชมวนบนูชีเห็ดนะพี่น้อง หลังคาสีขาวขาวทุกอย่างเลยนับตะกุกตะกคกุกเซากับพุงกระแพงคือจะใส่ขาวไปเลยอาศัยแบบว่าบงงามกระยาอาศัยแบบว่าให้มันแบบสว่างสว่างแล้วกะ็อาณาให้มันจะท่อนแสงคือพระพรหมักแบบมันจะท่อนแสงมันบอกอมอมความหอนนะอืหม, <laughs> มักสีขาว ถ้าเป็นในเห็ดเฮือนใหม่ชีเห็ดสีขาวเบิดเลยพื้นก็สีขาวห้องก็สีขาวประตูสีขาวเบิดนะด้วย <c oughs> <c oughs> มันสะอาดสีขาวโอเคยายสำหรับคลิปนี้ขอสีคอตักราฟก่อนเด้อด้วย,ยต่ว่า<ก>มือหน้ามือในจังสีมาหาใหม่เด้อด้วย,ย,ยอืมอืมแชงมาละเอาละยายกราฟก่อนเด้ออ่ะสบายดีสบายดีลูกเอ้อ